大家好，欢迎大家来跟 Suppa Xinzhen 一起学习中文。สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะมาเรียนรู้ภาษาจีนกลางไปกับ Suppa Xinzhen กันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกเขียนอักษรจีนกันค่ะ จากตอน 凉 冷 寒 นะคะ เนื่องจากช่วงที่อัดคลิปอยู่นี้อากาศกำลังหนาวๆเราก็มาฝึกเขียน เรื่องที่เข้ากับบรรยากาศกันนะคะอ่าคำแรกนะคะที่เราจะเขียนกันคือคำว่าสภาพอากาศค่ะเทียนชี่ นี่นะคะ จากซ้ายไปขวาจากบนลงล่าง แล้วก็เริ่มผีหน้านะคะ เทียนชี่นะคะ ตัวเทียนนะคะ ข้อสังเกตของตัวเทียนก็คือว่า เส้นนะคะ เหิงเส้นนี้นะคะ จะยาวกว่าเหิงเส้นเอ่อจะสั้นกว่าเหิงเส้นที่สองนะคะ ความสั้นยาวจะต่างกันนะคะ เหิงเส้นบนสั้นกว่า เหิงเส้นล่างยาวกว่านะคะ เรามาลองเขียนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวเทียน จากบนลงล่างนะคะ แล้วก็เขียนจากซ้ายไปขวานะคะ ซ้ายก็เนี่ยตัวเพียก่อน แล้วก็ตัวหน้านะคะ ส่วนตัวชี่นะคะ ก็เช่นการเริ่มจากซ้ายนะคะ แล้วก็มาเขียนด้านขวาจากบนลงล่างนะคะ ค่ะ สำหรับตัวชี่นะคะ ก็คือตัวเขิงสองเส้นนี้ขีดเท่ากันได้เลยนะคะ ส่วนตัวข้างล่างนะคะ ที่เป็นอันนี้เป็นหนึ่งเส้นนะคะ จัดเป็นแค่หนึ่งเส้น ตัวนี้จะมีแค่สี่เส้น ตัวนี้เนี่ย ตรงนี้เราจะต้อง โค้งนะคะ หรือว่อนนิดนึงนะคะ ต้องโค้งนิดนึง เราจะไม่แบบ จะไม่ตรงๆอย่างนี้นะคะ เราจะใช้โค้งนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเขียนหลายอย่าง เช่นคำว่า เฟยจีนะคะ เฟยจีที่แปลว่าเครื่องบินนะคะ ตัวเฟยตรงนี้ก็จะโค้งนิดหนึ่งเช่นกัน เดี๋ยวเรามาเขียนเทียนชี่พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เทียน ชี่ สภาพอากาศนะคะ อยากให้ตอนดูคลิปอยู่ก็ฝึกเขียนไปด้วยนะคะ เอาดินสอปากกามาฝึกเขียนบนกระดาษก็ได้ หรือว่าใช้นิ้วนะคะ เขียนบนโต๊ะก็ได้นะคะ ทักษะการเขียนฝึกไปด้วยนะคะ ต้องฝึกเขียนนะคะ ดูอย่างเดียวไม่ได้ประโยชน์นะคะ ต่อมาตัวเหลียงกับตัวเหลิงค่ะ เหลียงกับเหลิงนะคะ สองตัวนี้จะมีความคล้ายกันตรงที่ว่าใช้ จื้อผางนะคะ หรือว่าส่วนนำของตัวอักษรนะคะ ตัวเดียวกัน ก็คือตัว เหลียงเตียนสุยนะคะ ตัวเหลียงเตียนสุยตัวนี้นะคะ ก็จะเริ่มจากเตียน แล้วก็ถีนะคะ โดยที่ข้อสังเกตก็คือว่าตัวเตียนเนี่ยที่เป็นทิศทางนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเส้นสั้นกว่า ส่วนตัวถีที่ขีดขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยความยาวก็จะยาวกว่า นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันนะคะ เริ่มจากตัวเหลียงนะคะ จากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะคะ นี่ก็ เตียนเขิง ตัวโขก็ ขีดกรอบ ขีดกรอบ แล้วก็ปิดกรอบด้านล่างนะคะ ส่วนตัวเฉียวนะคะ ก็จะใช้หลักการว่าเขียนตรงกลางก่อนนะคะ แกนกลางแล้วก็ใส่ส่วนประกอบด้านซ้าย ด้านขวา นะคะ เขียนพร้อมกันอีกรอบนะคะ ตัวเหลียง ซ้ายไปขวา จากบน ลงล่างนะคะ ตรงกลางก่อน ซ้ายขวา นะคะ แล้วก็ตัวเหลิงนะคะ ตัวเหลิงก็เช่นกันค่ะ จากซ้ายไปขวา จากบนลงล่างนะคะ จบด้วยเตี่ยนนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เขียนเท่ากัน <laughs> ขอลบนิดนึง นะคะ ทำไมไม่สวย <laughs> ขออีกที เตี่ยนถีอ่านะคะ แล้วก็ เขียนด้านบนค่ะ ปุ๊บ ลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้อควรสังเกตนะคะ เนื่องจากมันเป็น เอ่อ มันเป็นส่วนประกอบที่เป็น สองส่วนนะคะ จะมีจื้อผางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ตัวอักษรด้านขวานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งสองแบบที่เป็นทั้งตัว เหลียงและตัวเหลิงตัวนี้นะคะ ข้อที่ควรระวังก็คือว่า ตรงระยะห่างนะคะ สีชมพูที่ไฮไลท์ตรงนี้เนี่ย ไม่ควรจะชิดกันเกินไป แล้วก็ไม่ห่างกันเกินไป เช่น ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ที่มันห่างเกินอย่างเงี้ย ไม่โอเค หรือว่าชิดเกิน จนแบบ ชิดกันเกินไปแบบเนี้ย ก็ไม่โอเคนะคะ เนี่ยควรจะมีระยะห่างประมาณหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวเหลิงนะคะ ตัวเหลิงที่มีตัวเหรินอยู่ข้างบนแบบนี้เนี่ย ก็ Suppa Xinzhen จะนิยมเขียนให้มันประกบติดกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเขียนเป็นเหรินจริงๆนะคะ เป็นเช่น เนี่ยเขียนให้ เขียนให้ตรงนี้เนี่ยมันเกินมานิดนึงก็ได้นะคะ ไม่ผิดค่ะ มีเหลียงมีเหลิงแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวหารกันค่ะ ตัวขานนะคะ ตัวนี้มันจะไม่ใช่ part ซ้ายขวาแล้ว แต่มันจะเป็นการเขียนจากบนลงล่างอย่างเดียวเลยนะคะ ก็จะมีข้อควรระวังอีกแบบหนึ่งนะคะ ข้อแรกเดี๋ยวเรามาฝึกเขียนกันอีกทีนึงก่อนนะคะ หนึ่งเส้น เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ <laughs> ขออภัย เส้นที่สิบนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ตัวนี้มี สิบสอง เส้นนะคะ ข้อควรระวังของการเขียนตัวนี้นะคะ ก็คือ ดูสิ Suppa Xinzhen เขียนยังผิดเลย part แรกนะคะ ก็คือตัว ตัวเตี่ยนค่ะ ตัวเตี่ยนตัวนี้นะคะ ควรจะอยู่ระยะเนี่ย อยู่ตรงกึ่งกลางของตัวเหิงตัวนี้นะคะ นี่เป็นเหิงเจ๋อมาเลยนะคะ ก็คือ part เนี่ยควรจะประมาณกลางนะคะ จะไม่ใช่แบบ วางแล้วแบบค่อนไปทางนี้เหลือแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคนะคะ ควรจะอ่าเนี่ยให้อยู่ตรงกลางพอดีอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่ควรระวังเพิ่มก็คือตัวนี้ค่ะ พอเราเจอตัวนี้นะคะ มันเหิงเจอ พอเจอมาตรงนี้เนี่ย อยากให้ระดับของตัวเจอเนี่ยกับตัวเผียตัวนี้ค่ะ มันประมาณกัน เรามาดูเนี่ย อย่างตัวเนี้ย Suppa Xinzhen ก็จะเขียน เขียนตรงนี้เนี่ยค่ะ ยาวไปนะคะ เราควรจะกะให้ กะให้มัน balance กัน อ่า ประมาณอย่างนี้นะคะ ต่อมาส่วนที่สามที่จะต้องระวังนะคะ ก็คือตัว part ตรงนี้นะคะ เราดึงตัว part ตรงนี้มาให้ดูอีกทีนะคะ ตรงนี้เนี่ยลำดับการเขียนนะคะ เราจะเขียนจากตัวเหิงก่อนสองเส้น สองเส้นนี้เท่ากันนะคะ พอเราเขียนตัวเหิงแล้ว เราจึงจะเขียนตัวชู่จากซ้ายไปขวานะคะ แล้วเราถึงจะจบด้วยตัวเหิงอีกที ซึ่งตัวเหิงเส้นนี้นะคะ จะยาวกว่านะคะ จะยาวที่สุด ยาวกว่าสองเส้นด้านบนนะคะ แล้วก็ต่อมาก็เพียหน้า โดยที่ระดับของเพียกับหน้าเนี่ยให้ balance กันนะคะ แล้วพอจบสุดท้ายที่ตัวถีนะคะ เขียนใหม่ จบสุดท้ายของตัว ขออภัยค่ะ ไม่ได้จบที่ถี จบสุดท้ายด้วยตัวเตี่ยนนะคะ ตัวเตี่ยนเนี่ย เห็นไหมคะ น้ำหนักตอนทิศทางมันก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เห็นว่าตรงจุดที่เริ่มเนี่ย เส้นมันจะใหญ่กว่า ถ้าเกิดว่าเราเริ่มทิศทางเป็น เราเริ่มทิศทางจากอย่างนี้ ถ้าเราเริ่มทิศทางจากอย่างนี้ไปอย่างนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันถึงจะหนากว่า ตรงนี้มันไม่เล็กสุดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทิศทางที่ถูกต้องอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เริ่มจากซ้ายเขียนมาขวานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนตัวขานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี้เริ่มตัวเตี่ยนนะคะ กะให้กลาง แล้วก็ตัวนี้นะคะ อ่า ตัวเจอให้ระดับใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็เส้นเหิงสองเส้นนี้จะสั้นหน่อย แล้วก็มาเขียนชู่ก่อน แล้วก็ค่อยเขียนเหิงตัวสุดท้ายปิดนะคะ เราจะไม่เขียนเส้นเหิงสามตัว สามเส้นติดกันเลยนะคะ เพราะว่าเราจะกะเส้นสุดท้ายได้ยาก แล้วก็เพียหน้า เตียน เตียน ค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เนื่องจากเราเรียนกันแบบโคตร beginner เดี๋ยวเราจะเรียนแค่นี้ก่อน เรามาฝึกเขียนด้วยกันอีกทีนะคะ เทียนชี่ เทียน นะ เขียนให้ดูสองครั้งนะคะ เทียน ฝึกเขียนไปด้วยนะ เนี่ย ใช้นิ้วฝึกเขียนพร้อมกันเลย ชี่ โค้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ go ซ้ายไปขวาจากบนลงล่าง โค้งนิดนึง แล้วก็ตวัดขึ้นนะคะ เทียนชี่ ต่อไปตัว 凉 เหลียง เหลิง เหลิง ระวังนะคะ ตัวเหลิงเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยเส้นเนาะ ให้มันประมาณกัน อันนี้ก็แอบยาวนิดนึง แต่ยังพอได้อยู่ แต่อย่ายาวมากนะคะ ให้มันประมาณกันแบบนี้นะคะ เหลียง เหลิง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ที่แปลว่าหนาวเย็น หนาวเยือกเลยนะคะ ก็คือตัวขานอีกตัวหนึ่งนะคะ ฝึกเขียนไว้ด้วยกันนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็เรียนกันแค่นี้ก่อน ก่อนจากไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาเรียนรู้ภาษาจีนกลางไปพร้อมๆกันใหม่ค่ะ 我们下次再见 บ๊ายบาย。